ทีนี้จากเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพี่เบาเกลี้ยงเราติดตามในเรื่องของสภาพอากาศกันสักนิดแล้วนะ
ครับ
โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการเตือนนะว่า ห้าถึงเก้า กันยายนนี้ให้ระวังฝนตกหนักน้ำท่วมคลื่นลมแรงเรือและก็งดออกจากฝั่งค่ะ
โดยเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาครับนายวิชิตจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกประกาศเตือนด้วยนะครับซึ่งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงวันที่สามกันยายนแจ้งว่าร่องมรสุมกำลังแรงเคลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยกำลังแรงขึ้นลักษณะปณิธานประเทศไทยนะครับน้ำมีฝนเพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งด้วยขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมด้วยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงลาดน้ำไหลผ่านนะครับแล้วก็พื้นที่หลุมกับ
นั่นแหละค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยคลื่นเนี่ยจะสูงซ่องถึงสามเมตรค่ะข้อให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือและควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายนนี้ค่ะแล้วก็แจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำน้ำท่วมฉับพลันนะคะน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็พื้นที่จุดเสี่ยงที่ว่าเคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำนะในระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายนนี้ค่ะ
อืมนะครับเตือนเลยนะ
พี่น้องก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะคะจากหน่วยงานราชการจากกรมอุตุจากที่ไหนก็ได้ที่น่าเชื่อถือได้นะคะพี่เบาเกลียง
ครับ ครึมๆมาแล้วเช้าเช้าวันนี้ไล่พื้นที่ครับ
ค่ะ